เพลงหนึ่งเขาบอกว่าเมียพี่มีชู้ รู้กันทั่ว รายการนี้ก็เป็นรายการเด็ดมากเลยเราไม่คิดว่าการมีชู้เนี่ยธรรมดาต้องไปอยู่กันไกล ผัวเมียคู่หนึ่งอยู่กัน มาแล้วเมียก็ ท้อง แล้วก็ออกปากว่าจะไปเยี่ยม แม่ที่ต่างจังหวัด ผู้ชายก็ทำงานก็บอกงั้นไปเถอะอะไรเงี้ย ปรากฏว่า ธรรมดาจะไปแค่อาทิตย์หนึ่ง เอากลับที่หายไปเดือนหนึ่งโทรไปที่บ้านที่บ้านก็บอกว่าไม่ได้มา ผู้ชายคนนี้ก็งงมากเลยแล้วโทรไปปุ๊บเนี่ย สายก็ตัด ที่มันเหมือนพระเจ้า ก็ว้าวุ่นเที่ยวมาเหมือนพระเจ้าวันนั้นเขาเดินตลาดคนนี้ธรรมดาไม่เข้าตลาดเลยแล้ววันนี้เดินเข้าไปแล้วมองไปผู้หญิงนั้น เมียเราจังเลย แล้วเลยมองไปยิ่งมองใช่ก็กดตาม กดรอย ปรากฏผู้หญิงคนนั้น เว้นไปอีกสัก สมมติอะไรอ่ะ สมมติว่าเว้นไปอีกสัก5 กิโล อยู่ตึกนี้แล้วก็เว้นไปอีกสัก10 ตึกอยู่คนละแยกจะเปรียบอะไรล่ะจะเปรียบโรงพยาบาล อ่ะเปรียบ ห้างแถวราชประสงค์กับ บาบุญคลองซึ่งมันเป็นตึกขั้นตึกขั้นตึกขั้นเนี่ยนะแค่นั้นเองก็ตามผู้หญิงคนนี้ค่อยๆแตะแอบตามเข้าไป แล้วก็ ไปสืบ ถามว่าชาวบ้านก็เลยบอกอ๋อผู้หญิงคนนี้แล้วเหรอ เขาเป็นเมียของบ้านนี้แต่ผุดผุดโผล่โผล่หายหายผุดผุดโผล่โผล่หายหายเดี๋ยวก็มาอยู่แล้วเดี๋ยวก็ไปอะไรแค่นะผุดโผล่หายหาย ปรากฏว่าผู้ชายก็ยิ่งฟังแล้วก็ยิ่งแค้น ผู้ชายยิ่งฟังก็ยิ่งแค้น ก็จนกระทั่งวันหนึ่งก็มาดักแล้วผู้หญิงเดินออกมาปุ๊บเนี่ยผู้ชายก็เดินเข้าไปจับมือเลย ไหนเธอบอกว่าเธอกลับบ้าน ผู้หญิงก็ตกใจ ก็เผอิญกลับมาแล้วก็เลยมาพักที่บ้านเพื่อนเพื่อนอะไร ชู้รักมึงสิ เพราะเจ้าของห้องเนี่ยเป็นผู้ชายแล้วเขาบอกว่ามึงเป็นเมียเขา แล้วท้องนี้นะ มันเป็นท้องของใคร ฮะ บอกความจริงมาโอ้โหแล้วอยู่กลางถนน อยู่กลางถนนนะชาวบ้านแห่มาดู ทุกคนโปรดดูผู้หญิงคนนี้มีชู้นะต้องประณามมันเลวมีชู้และท้องนี้ก็ไม่ใช่ท้องผมใช่ไหมไม่ใช่ท้องผมใช่ไหม ท้องของชู้แล้วมาอยู่ที่นี่ใช่ไหม ก็ ผู้หญิงก็ รีบโทรหาผู้ชายที่มาก็บอกอ๋อใช่เมียกูแล้วทำไม อ๋อไอ้มึงสวมผัวกูไอ้เหี้ยก็ลงกัน ต่อยกัน โอ้ชกต่อยกันแล้วก็ห้ามมาห้ามทุกคนมาห้ามผู้หญิงเขามาห้ามแต่ผู้หญิงห้ามเนี่ยผู้ชายไปยืนอยู่ด้วยคือชายเขา เป็นพ่อของคือมีชู้ที่บ้านนี้ โอ้ผู้ชายยิ่งเดือดดาลใหญ่ ปรากฏว่ามัน เถียงกันทะเลาะกันอยู่ตรงนั้นนานมากมีคนโทรแจ้งตำรวจเพราะมีการชกต่อยกันเกิดขึ้นสื่อมวลชนเข้ามาทำข่าว โอ้พระเจ้า เรื่องนี้เป็นเรื่องข่าวที่ลง เขาบอกอีวันทองที่กลับชาติมาเกิด <laughs> แล้วไม่น่าเลยผู้หญิงทำนอนคู่อย่างนี้เพียงแค่ห่างกัน7 ตึกแล้วก็อยู่อย่างนี้ แล้วทำอย่างนี้แล้วผู้ชายคนนั้นก็รู้ก็ไปเมื่อท้องแล้วทำไมต้องให้ยอมให้เขาไปแต่งงานเพราะอะไร เพราะผู้ชายที่เขาไปแต่งงานด้วย เขามีเงินก็เอาเงินจากตรงนั้นแหละมาเลี้ยงชู้กับเลี้ยงเขา เพื่อมาฐานะนี้ปรากฏว่าสื่อมวลชนลงข่าวเนี่ยทุกแขนงเลยแล้วขอสัมภาษณ์ผู้หญิงก็ไปไหนเดี๋ยวนี้ก็ต้องใส่ แล้วก็แบบว่าอ๋อไม่ให้สัมภาษณ์ค่ะไม่สัมภาษณ์ค่ะไม่สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย ไม่สัมภาษณ์แต่ผู้หญิงก็ได้มีการมันก็ไม่มีวันไหนหรอกที่ปฏิเสธไม่ให้สัมภาษณ์ผู้หญิงก็บอกว่าหนูเลิกกับเขามานานแล้ว หนูเลิกกับเขามานานแล้วหนูถึงมาอยู่กับทางนี้ แต่เท่าที่ฟังก็คือคุณยังอยู่กับเขาดิก็เลยนักข่าว ก็เก่งก็ไปถามชาวบ้านคนแถวบ้านนั้นก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ก็อยู่อย่างลึกลับอยู่ไปไปมามา เดี๋ยว กลางวันก็หายไปแล้วกลางคืนก็กลับมาแล้วก็มาเจอคน แล้วก็เนี่ยทุกคนก็พูดถึงว่าผู้ชายคนนี้ก็ดีนะทำกับข้าวทำความสะอาดให้อะไรทุกอย่างเนี่ยนะผู้หญิงก็แทบไม่ทำอะไรเลยแต่บางทีผู้ชายไปทำงานปุ๊บผู้หญิงก็หายออกไปเราก็ยังนึกว่าเขาไปเล่นไพ่ คงจะนึกว่าไปเล่นไพ่เล่นอะไรต่าง ปรากฏว่าเพิ่งจะมารู้ความจริงจากหนังสือพิมพ์ว่าผู้หญิงคนนี้ไปอยู่กับชู้รักคนเก่า แล้ว ตกลงเราจะแปลความหมายว่าคนไหนเป็นชู้ก็ไม่รู้ แต่ไม่ว่าคนไหนจะเป็นชู้ คุณคือผู้หญิงคนหนึ่งที่ควรจะต้องถูกตราหน้า คุณทำอย่างนี้ผมถามว่าคุณและลูกคุณคลอดออกมาเนี่ยนะลูกคุณจะต้องถูกชาวบ้านร้างถิ่นเนี่ยบอกว่าแม่เขาเป็นผู้หญิงที่ชู้ แม่เขา และลูกเขา จะมีสภาพเป็นอย่างไร ผู้หญิงคนนี้จะลงหนังสือพิมพ์ดังขนาดนี้ลงชื่อลงแทรกขนาดนี้แล้วลูกเขาล่ะก็ทำร้ายลูกเขาลูกเขาจะอยู่ในโลกนี้ได้อย่างไรนอกจากว่าเขาต้องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแล้วย้ายไปที่ไกลๆเลย ท่านที่เป็นเกียรติครับท้ายที่สุดเนี่ย ผู้หญิงที่มักมากในกามผู้หญิงที่ไม่มีรักแท้ผู้หญิงกล้าทำในสิ่งเหล่านี้ได้ เขาก็ ไม่สามารถเป็นเมียที่ดีได้และผมเชื่อมั่นว่าเขาไม่สามารถที่จะเป็นแม่ที่ดีได้ เรื่องนี้ก็คงเป็นอุทาหรณ์ให้เห็นว่าอย่าคิดว่าความลับจะมีในโลกท้ายที่สุดไม่ว่าคุณจะทำอะไรไว้ทุกอย่างจะปรากฏแล้วมันจะปรากฏท่ามกลางความหายนะที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณ ขอบคุณครับ